ศนาฟ้าท้ายุทธจักร ตอนที่563สุดท้ายยังต้องหลั่งโลหิต ทั้งสองเว้นระยะห่างกัน15 วา ฟ่านเสียนถือกระบี่ราชันไว้ พลันเกิดความรู้สึกหลอนประการหนึ่ง กระบี่ของหวังสือสันหลังนี้ ดูเหมือนราบเรียบโดยตรงกับแฝงสำนึกกระบี่ที่อิ่งจือผนึกพลังฝีมือและความแค้นหลายสิบปีแทงใส่กระบี่สี่ทัศนาในที่ว่าการเจ้านคร มันเหม่อมองดูหวังสือสันหลางชั่วครู่จึงกล่าวว่ากระบี่ที่กราดเกรี้ยวยิ่งนักคำพูดพอกล่าวค่อยพบว่าซุ้มเสียงตนเองแหบพร่าอยู่บ้างคาดว่าเพราะเพื่อหลบหลีกกระบี่อันรวบรัดชัดเจนนี้มันใช้เวลาอันสั้นเร่งโคจรพลังภายในกายจนกระทบถึงเส้นลมปราณของตนเองฟ่านเสียนสูบลมหายใจลึกๆใบหน้าที่ขาวซีดค่อยกลับคืนเป็นปกติจับจ้องมองหวังสือสันหลางอย่างลึกซึ้งกล่าวว่า มุ่งไปอย่างเบื้องหน้าถือเป็นวิธีการของท่านเพียงแต่ที่ผ่านมาท่านไม่รวดเร็วถึงเพียงนี้และกล้าแข็งถึงเพียงนี้หวังสือสันหลางกล่าวว่าข้าพเจ้าฝึกพลังปราณอันกล้าเกรี้ยวเพียงแต่ยังไม่สามารถผ่านด่านแรกเรียนรู้เคล็ดวิชาได้เท่านั้นมันหลับตาลงกล่าวว่าข้าพเจ้าได้คิดแล้ว ลบมากเกินไปเคี้ยวไม่ละเอียดข้าพเจ้ามีกระบี่ในมือยังต้องร่ำเรียนไม่ตายของฮ่องเต้ราชิงเคล็ดวิชานิรนามรุนแรงเกินไปโดยเฉพาะขณะที่ผ่านด่านแรกร่างกายและจิตใจคล้ายถูกฉีกกระชากไม่สามารถควบคุมได้สภาพคล้ายกับธาตุไฟเข้าแทรกครั้งกระโหนฟ่านเสียนสามารถผ่านด่านแรกเพราะว่าชีวิตช่วงสุดท้าย เมื่อชาติปางก่อนล้วนนอนอยู่บนเตียงคุ้นกับสภาพของมนุษย์ผักที่ร่างไม่อาจขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ได้แต่ใช้สมองความคิดเท่านั้นดังนั้นฟ่านเสียนไม่ตระหนกตื่นเต้นที่หวังสือสันหลางไม่สามารถฝึกพลังปราณอันกราดเกรี้ยวแต่ตื่นตระหนกต่อไหวพริบปฏิภาณของหวังสือสันหลางพอพบว่าพลังปราณอันกราดเกรี้ยวมีอันตรายก็ตัดสินใจยุติการค้นคว้าเคล็ดวิชานี้ ฟ่านเสียนเบะปากกล่าวว่าหากเมื่อครู่ข้าพเจ้าหลบท่ากระบี่นี้ไม่พ้นท่านใช้ข้าวข้าพเจ้าไปหรือไม่ หวังสือสันหลางสั่นศีรษะมันบังเกิดความเหน็ดเหนื่อยต้องกระแทกนั่งลงบนหาดทรายที่เปียกชื้นอยู่บ้างกระบี่นั้นดูเหมือนรวบรัดแต่คิดระเบิดความเร็วถึงเพียงนั้นกับท่วงท่าอันเด็ดขาดทำให้สิ้นเปลืองพลังชีวิตของมันไปมากมาย ในเวลาอันสั้นหวังสือซันหลางไม่อาจจ้วงแทงกระบี่ที่สองออกคล้ายกับตอนอยู่ในที่ทำการเจ้านคร ยิ่งจือได้แต่จ้วงแทงกระบี่นั้นใส่กระบี่สี่ทัศนาฟ่านเสียนเข้าใจข้อนี้จึงเดินช้าๆถึงข้างกายหวังสือซันหลางกล่าวด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่บอกไม่ถูกว่า มีคนจำนวนมากบอกว่าโลภมากเกินไปเคี้ยวไม่ละเอียดแม้แต่ท่านยังลงความเห็นเช่นนี้แต่ข้าพเจ้ากลับไม่รังเกียจวิชาอันหลากหลายถือว่าข้าพเจ้าคิดผิดไป ดวงตามันทอแววเคลือบแคลงสงสัยกล่าวว่าโลกนี้มีสี่ปรมาจารย์บวกกับท่านอาตาบอดของข้าพเจ้าในยอดวิชาทั้งห้าข้าเรียนรู้สี่วิชาแม้แต่วิชาเมฆนิ้วล่องหัดกำจายของตระกูลเยี่ยข้ายังล่วงรู้เคล็ดสำคัญโดยคร่าวๆมันนั่งลงที่เบื้องหน้าหวังสือสันหลางขมวดคิ้วกล่าวว่า ในโลกนี้ไม่สมควรบอกว่านับแต่โบราณกาลจวบปัจจุบันผู้ที่เรียนรู้ถ้าไม่ตายมากมายถึงเพียงนี้มีแต่ข้าพเจ้าคนเดียวแต่วันนี้ข้าพเจ้ากลับถูกท่านคุกคามล่าถอยในกระบี่เดียว ข้ายังจะเล่าเรียนวิชามากมายไปใหญ่เล่า หวังสือสันหลางไม่ใช่บุคคลเช่นต้าเป่าดังนั้นพบว่าฟ่านเสียนเกิดความรู้สึกล้มเหลวจึงจ้องมองตาของมันกล่าวว่าไม่ว่าวิชาความรู้ใดพวกเราต้องเล่าเรียนด้วยจิตใจที่จดจ่อใช้เวลาชั่วชีวิตเรียนรู้ถึงขั้นสมบูรณ์พร้อม อย่าว่าแต่ไม้ตายที่ปรมาจารย์ทั้งหลายทิ้งเอาไว้ใต้เท้าท่านใช้เวลาอันสั้น20 กว่าปีร่ำเรียนยอดวิชาสี่แขนงถือเป็นความสำเร็จที่น่าตระหนกแล้วฟ่านเสียนฝึกยอดวิชาของปรมาจารย์ทั้งสี่แต่พอเผชิญกับท่ากระบี่ของหวังสือสันหลางตั้งแต่ล่าถอยถ่ายเดียวมันต้องนึกถึงความสำเร็จของกระบี่สี่ทัศนาและความสำเร็จของพระบิดาอดบังเกิดความท้อแท้ผิดหวังมิได้หวังสือสันหลางมองตามมันกล่าวเบาๆว่าท่านมีปัญญาอันสูงส่งโดยเฉพาะปรับรากฐานอย่างมั่นคงบวกกับบุญภาวาสนาส่งสมควรเป็นบุคคลที่ร้ายกาจที่สุดของแผ่นดิน ฟ่านเสียนกล่าวว่าสติปัญญาของข้าเพียงจัดอยู่ระดับชั้นกลางโดยเฉพาะยามอยู่เบื้องหน้าท่านกับไห่ถังต่อต่อที่ข้าพเจ้าพึ่งพาถือดีเพียงเป็นความขยันหมั่นเพียรแต่ว่าบางครั้งกำลังของคนมีขีดจำกัดต่อให้ข้าพเจ้าภาคเพียรกว่านี้อีกหลายสิบเท่าตัวก็ยังไม่สามารถทะลุผ่านกระดาษแผ่นนั้นไปมาดแม้นเป็นเช่นนั้นวันนี้ฟ่านเสียนเผชิญกับท่ากระบี่จากเหนือฟ้าของหวังสือสันหลางยังสามารถล่าถอยไปอย่างสง่างามบวกกับยอดวิชาที่ซ่อนอยู่ในแขนเสื้อซ่อนอยู่ภายในกายบวกกับกลไกที่สำนักตรวจสอบจัดสรรให้มันเชื่อว่า ไม่ว่าเผชิญกับผู้เข้มแข็งชั้นที่9ท่านใดก็สามารถโค่นฝ่ายตรงข้ามลงแม้แต่หวังสือสันหลางหรือว่าไห่ถังหรือว่าหลางเถาวินจือหลางหากสู้กันจริงๆผู้ตายต้องเป็นฝ่ายตรงข้าม เมื่อเยี่ยหลิวินไปจากแผ่นดินจงหวนไม่ว่าไม่จงหวนให้จงหยวนไม่ว่าอิทธิพลอำนาจหรือพลังการฝึกปรือส่วนบุคคลฟ่านเสียนต้องไม่เป็นสองรองใคร จากการในฟ่านเสียนพุ่งถอยหลบรอดจากท่ากระบี่นั้นหวังซือสันหลางทราบความรู้สึกถึงข้อนี้สามารถรู้สึกถึงข้อนี้ในใจต้องบังเกิดความครั่นครามขึ้นมา หนุ่มสาวทั้งสามมีความสำเร็จใกล้เคียงกันแต่ฟ่านเสียนเปรียบกับไห่ถังและหวังสือสันหลางยังโหดเหี้ยมอำมหิตกว่ามีเล่ห์เหลี่ยมเพทุบายกว่า หวังสือสันหลางหยีตาลงถามว่าท่านถอยร่นได้อย่างไร ฟ่านเสียนนิ่งเงียบงันไม่ตอบคำเพียงเหลียวมองดูคลื่นสีขาวที่ทยอยไล่มันจับเจ้าอยู่ที่นครตงอีระยะหนึ่งตามราที่ราชครูกูเหอทิ้งให้ไว้ได้ประทับอยู่ในห้วงสมองทุกครั้งที่ใช้สมองความคิดที่ชายฝั่งทะเลตัวหนังสือเหล่านั้นจะผุดขึ้นในห้วงสมองถึงแม้ยังไม่เข้าใจความหมายแต่ที่น่าแปลกประหลาดก็คือเพราะเพียงมันนึกถึงภายในกับภายนอกของร่างกายจะเกิดปฏิกิริยาขานรับกันพริบตานั้นมันตัวเบาสบายความเคลื่อนไหวรวดเร็วขึ้นพลังลมปราณภายในกายโคจรเร็วขึ้นราวกับว่ามันพอบังเกิดความคิดพลังธาตุของฟ้าดินที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้จะเข้าเสริมชดเชยส่วนที่มันสูญเสียไปการเสริมชดเชยนี้สร้างความอกสั่นขวัญแขวนแก่มันหรือว่านี่เป็นเวทมนต์คาถาของโลกตะวันตกมนุษยชาติมักมาเกิดความกลัวต่อสิ่งที่เป็นพื้นฐานแต่ที่ฟ่านเสียนเกิดความเฉยเมยก็คือความเปลี่ยนแปลงอันเนื่องมาจากตำราเล่มนั้นไม่เพียงพอกับการแก้ปัญหาให้กับมันการเสริมชดเชยนั้นเชื่องช้าเกินไป มันยังคงเป็นบุคคลอันดับสองแห่งแผ่นดินพริบตานั้นฟ่านเสียนครุ่นคิดว่าตนเองใช่กระทำความผิดพลาดอย่างมหันต์หรือไม่ไม่ว่าราชครูขู่เหอหรือว่ากระบี่สีทัศนาไม่ว่าเยี่ยลิวินหรือว่าฮ่องเต้ล้วนแต่เป็นยอดคนขั้นสูงสุดไม่ว่าความเด็ดเดี่ยวของจิตใจหรือความภาคเพียรของการฝึกปรือต้องอยู่เหนือตนเอง ปรมาจารย์เหล่านั้นล้วนตั้งใจฝึกยอดฝีมือโดยไม่วอกแวกวุ่นวายอันใดตนเองร่ำเรียนมากเกินไปสิ่งที่ร่ำเรียนมากเกินไปสับสนเกินไปฟ่านเสียนมีความรู้สึกว่าเกรงว่าภายภาคหน้าหวังสือสันหลางหรือไห่ถังสามารถทะลุผ่านกระดาษแผ่นนั้นได้ง่ายดายกว่าตนเองนี่คงเป็นจิตสำนึกที่กระบี่สี่ทัศนาเอ่ยถึงจิตสำนึกของตนเองไม่เด็ดเดี่ยวเท่ากับคนทั้งสองเนื่องเพราะมันหวาดกลัวเกินไปดังนั้นไม่เสียดายกับการจ่ายค่าตอบแทนทั้งมวลค้นหาวิธีทำให้ตนเองเปลี่ยนเป็นเข้มแข็งขึ้น เพราะเหตุนี้จึงตกเป็นรองแต่ว่ามันหวาดกลัวจริงๆมันกลัวตายกลัวว่าคนที่ตนเองใส่ใจต้องตาย ฟ่านเสียนยิ้มเล็กน้อยกล่าวเบาๆว่าวันมะรืนข้าพเจ้าจะกลับมหานครแล้วขอเพียงนครตงอีไม่วุ่นวายแผ่นดินยังสงบสันติข้าพเจ้าใหญ่ต้องกังวลใจมากความถูกแล้วสุดท้ายนครตงอีอ่อนน้อมต่อราชิ่งถึงแม้บริเวณโดยรอบเกิดความวุ่นวายอยู่บ้างแต่ภายใต้การปราบปรามของทัพชิ่งบวกกับการประสานของเจ้านครตงอีไม่สามารถก่อเกิดขึ้นลมอันใดฮ่องเต้ยังไว้วางพระทัยต่อฟ่านเสียนเฉิงผิงผิงกำลังจะปลดเกษียณออกจากมหานครนึกถึงตอนนี้ฟ่านเสียนเกิดความปลอดโปร่งโล่งใจไม่ว่าท่านอาอูจูจะกลับมาหรือไม่หากคล้อยตามแนวโน้มนี้ต่อไประหว่างตนเองกับพระบิดาสมควรเสาะหาทางสายที่สองได้ไม่แน่ว่าต้องหลั่งโลหิต ยังคงต้องหลั่งโลหิต เมื่อลมชิวเทียนโชยพัดผ่านเนินเขาหลังนครตงอีฟ่านเสียนสะสางภารกิจส่วนใหญ่ในนครตงอีได้รอจนองค์ชายใหญ่กับหวินจือหลางกลับมาความไม่สงบครั้งแรกหลังจากที่นครตงอียอมอ่อนน้อมซึ่งเกิดจากมหาบัณฑิตแคว้นเหลียงกูเซียนเซิงจุดไฟเผาตัวเองได้ถูกน้ำเลือดสะกดดับลงโดยไม่ลุกลามออกไป แคว้นเหลียงมีคนตาย400กว่าคนชาวตงอีที่มีสายเลือดอันเข้มข้นเหล่านี้ต่างโชคร้ายนอนจมกองเลือดเสียชีวิต ฟ่านเสียนตรวจทานหนังสือกราบทูลบอกกล่าวเรื่องราวต่อองค์ชายใหญ่จากนั้นขึ้นรถออกจากนครตงอีกลับมหานครไปรายงานตัวอีกครั้ง การปราบพิชิตแว่นแคว้นหนึ่งสิ่งที่นำมาเป็นเหล่าขุนนางสำหรับเดินทัพทางไกล ความสาละวนวุ่นวายและการเข็นฆ่าสังหาร หลังจากที่องค์ชายใหญ่แยกทางกับฟ่านเสียนก็นำกำลังทหาร จับตาดูความเคลื่อนไหวในนครตงอียามนี้มันกับฟ่านเสียนเห็นว่าสถานการณ์ถูกกำหนดแน่นอนไม่ว่าราชสำนักชิ่งหรือว่าสถานการณ์ใหญ่ของแผ่นดินล้วนอยู่ในขอบเขตที่ควบคุมได้ ดังนั้นมันสองพี่น้องมีอารมณ์ดีไม่เบาขจัดความกัดกุ้มรำคาญใจไปฟ่านเสียนไม่ต้องนึกถึงปัญหาของหมู่บ้านสิบครัวเรือนและปัญหาเมื่ออดีตเป็นการชั่วคราวแม้แต่คนดังในราชสำนักเช่นเหอจงเว่ยในสายตามันเห็นเป็นตัวตลกตนหนึ่งไม่มีผลต่อเรื่องราวแต่อย่างไรวันนี้เป็นวันดีหลายวันนี้ล้วนเป็นวันดีของฟ่านเสียน เมื่อรถสีดำของสำนักตรวจสอบเคลื่อนออกจากนครตงอีไปตามเส้นทางกลับมหานครอย่างช้าๆฟ่านเสียนไม่รีบร้อนเดินทางกลับการชมดูใบไม้เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองทองและภูเขาชิวเทียนที่คล้ายภาพสีน้ำมันถือเป็นความสุขที่หายากยิ่งชนิดหนึ่ง แน่นอนตลอดรายทางโลหิตยังหลั่งไหลไม่หยุดในฐานะขุนนางเรืองอำนาจของราชิงเจ้าของกระท่อมกระบี่บุตรนอกสมรสที่ฮ่องเต้โปรดปรานที่สุดถือเป็นตัวแทนของผู้รุกรานย่อมตกเป็นเป้าโจมตีของเหล่ากองทัพธรรมและชาวบ้านที่ก่อวอร์ดของแว่นแคว้นต่างๆรอบนครตงอี หากว่าเป็นชาวบ้านในก่อวอร์ดอาจไม่เหมาะสมสมควรบอกว่าเป็นวีรชนพลกล้าผู้ที่ไม่ยอมอ่อนน้อมต่อรัฐชิ่งต่างขึ้นเขาไปซ่องสุมกำลังทำสงครามแบบจรยุทธ์ส่วนใหญ่แล้วเป็นชาวยุทธจักร ผู้คนที่มีกำลังวังชาเหล่านี้ทำการปกป้องคุณธรรมด้วยวิธีการรวบรัดโดยตรงไม่ทราบว่าคนเหล่านี้สืบทราบกำหนดเวลาฟ่านเสียนออกจากนครตงอีล่วงรู้เส้นทางที่ขบวนรถของสำนักตรวจสอบขับสู่มหานครได้อย่างไร ตลอดรายทางเริ่มซุ่มโจมตีขุนนางเรืองอำนาจของรัฐชิ่งที่อยู่ในรถม้าสีดำถึงกับใช้วิธีโจมตีแบบพลีชีพตัวเอง ระหว่างนครตงอีถึงเมืองเอี้ยนจิงประมาณ 20 วันขบวนรถสีดำถูกซุ่มโจมตีทั้งสิ้น 7 ครั้งแต่ทัพเอี้ยนจิงไม่ได้ส่งกำลังมาสนับสนุนมีเพียงกองกำลังอารักขาที่องค์ชายใหญ่จัดสรรให้พันนายดังนั้นรับมือกับการซุ่มโจมตีทั้ง 7 ครั้งด้วยความยากลำบากฟ่านเสียนไม่มีอารมณ์ชมทิวทัศน์อีกหากจมอยู่ในห้วงความครุ่นคิดด้านความปลอดภัยส่วนตัวของมันไม่มีปัญหาเหล่ากองทัพธรรมที่บุกจู่โจมมักทิ้งศพไว้นับไม่ถ้วนสุดท้ายล่าถอยกลับไปแต่ผู้ใต้บังคับบัญชาของมันโดยเฉพาะทัพปราบตะวันตกที่สังกัดองค์ชายใหญ่ต้องจ่ายค่าตอบแทนไม่น้อยเนื่องเพราะถูกโจมตีไม่หยุดยั้งรายงานลับจากทางสำนักในมหานครจึงขาดช่วงไป 3 วัน ฟ่านเสียนเลิกม่านหน้าต่างรถขึ้นหยีตามองไปทางตะวันตกนึกอธิษฐานขอให้ทางมหานครปลอดภัยผู้คนที่ตนเองใส่ใจล้วนปลอดภัย ในขณะที่ฟ่านเสียนขึ้นเขาลงห้วยในอาณาจักรของรัชชิ่งก็ปรากฏขบวนรถสายยาวเหยียดเดินทางกลางคืนขบวนรถนี้ก็เป็นสีดำในรถม้ากว้างขวางเป็นพิเศษมีชายชราผู้หนึ่งคลุมพรมขนแกะบนหัวเข่าใช้สายตาที่ขุ่นมัวมองดูเส้นทางยามวิกาลราวกับว่าทางหลวงสายนี้ทอดยาวไม่มีที่สิ้นสุด หัวหน้าสำนักตรวจสอบรุ่นก่อนคุมกำลังด้านมืดของรัชชิ่งหลายสิบปี ขุนนางที่จงรักภักดีต่อฮ่องเต้ราชิ่งที่สุดศัตรูสำคัญที่ขุนนางราชิ่งเคียดแค้นที่สุดจนเท่าที่ชาวเปยฉีและชาวตงอีหวาดกลัวที่สุดทั้งส่งผลต่อสถานการณ์โดยรวมของแผ่นดินเฉินผิงผิง ในที่สุดอยู่ระหว่างเดินทางกลับมาตุภูมิแล้วการเดินทางออกจากมหานครครั้งนี้ไม่ใช่กลับบ้านเกิดไปเยี่ยมญาติหากเป็นการกลับไปพำนักอย่างถาวร เป็นการปูนบำเหน็จชั้นที่หนึ่งได้รับพระราชทานสิ่งของนับไม่ถ้วนถือเป็นเกียรติยศที่ฮ่องเต้มอบให้แก่สุนัขเฒ่าสีดำตัวนี้บ้านเกิดของเฉินผิงผิงอยู่ทางตะวันออกของราชิ่งหากดูจากภาพแผนที่จะอยู่ใต้นครตงอี แต่อยู่ห่างจากอ่าวต้านโจและเขตเจียวโจวหากค่อนไปทางแดนเจียงหนานเป็นพื้นที่ยากไร้ที่ยังไม่พัฒนาแห่งหนึ่งขบวนรถกลับสู่บ้านเกิดยังอยู่ห่างไกลจากบ้านเกิดวันนี้ขบวนรถเพียงผ่านเขตตาโจนี่เป็นเขตปกครองแห่งแรกที่เฉินผิงผิงต้องผ่าน ขบวนรถไม่ได้แจ้งต่อทางการและไม่ต้องการสร้างความแตกตื่นแก่เหล่าขุนนางท้องถิ่นรีบรุดมาโกกศีรษะกำนับเอี้ยนจางผู้เฒ่าแต่วันนี้เขตตาโจกับจุดไฟสว่างไสวเจ้าหน้าที่กรมเมืองรับคำสั่งจากกรมราชทัณฑ์ที่เป็นผู้บังคับบัญชาออกตรวจค้นอันใดค้นหาสิ่งใดเลยเฉินผิงผิงหยีตาลงจำไม่ได้ว่าเขตตาโจพำนักด้วยบุคคลสำคัญอันใดจึงเลิกม่านหน้าต่างรถกวักมือเรียกหาคุณนางแปลกหน้าด้านข้างผู้หนึ่งมาสอบถามดูคุณนางนั้นแม้แปลกหน้าแต่ดวงตาทอแววคร่ำโลกยิ้มอย่างอ่อนโยนกล่าวว่าเมื่อได้เท้าถีซือกลับถึงมหานครพวกเราคงถึงก่อนแล้ว เฉินผิงผิงส่งเสียงดัง ดวงตาทอแววสลับซับซ้อนก่อนที่มันจะออกจากมหานครได้เดินทางเข้าวังไปเฝ้าฮ่องเต้ มันดูเจตนาที่อยู่ส่วนลึกของพระทัยฮ่องเต้ออกในโลกนี้ไม่มีผู้ใดเข้าใจฮ่องเต้ราชิ่งยิ่งกว่าเฉินผิงผิงดังนั้นแววตาของมันสลับซับซ้อนยิ่งส่วนขุนนางแปลกหน้าอยู่ข้างรถม้าจับจ้องมองเขตป่าโจจุดไฟสว่างไสวพอเห็นมนุษย์โลหิตที่ฝ่าวงล้อมออกมาผู้นั้นดวงตาต้องทอแววตื่นตระหนกและสลับซับซ้อนขึ้นมา